สวัสดีครับ ผมช่างหนุ่ม tattoo นะครับ วันนี้ เป็นงาน สไตล์ญี่ปุ่นเคบินนะครับ งานปลาคราฟดอกบัวแก้ลายแขนนิดนึงนะครับ เพื่อให้งานออกมาดูดีก็มีการวาด freehand เล็กน้อยนะครับ วันนี้เป็นการเดินเส้นขึ้นโครงภาพ แล้วต่อไปก็เริ่มที่อัดสี เริ่ม background แล้วก็ลงสีดอกบัว ครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ นี้เป็น EP 2 นะครับ รอบต่อไปจะลงงานให้เพื่อน รับชมนะครับ วันนี้ขอบ๊ายบาย